ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับคุณพี่แอร์สว และ Channel อย่าเรียกพี่ว่าป้า ช่วงนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าหน้ากากอนามัยหรือว่าแมสเนี่ย ก็เปรียบเสมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเรา ออกจากบ้านแต่ละครั้งเนี่ย ลืมไม่ได้เลยทีเดียว แล้วลิปสติกที่รัก ช่วงนี้คงต้องร้องเพลงห่างกันสักพัก ให้น้องลิปสติกที่รักไปนอนพักผ่อนยาวๆกันไปก่อนนะจ๊ะ ก็เล่นปิดไปสักครึ่งหน้าแบบเนี้ย มันต้องมีตัวช่วยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยการแต่งหน้าใส่แมส ตัวช่วยในการแต่งหน้าให้ดวงตาโดดเด่นของคุณพี่ก็คือ Orga basic ขนตาปลอมผมแท้ทำมือ ความพิเศษของ Orga basic เนี่ย นอกจากเขาจะเป็นงาน handmade ทุกชิ้นแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังเป็นขนตาปลอมที่ทำจากเส้นผมแท้ๆเลย เส้นผมจริงๆเนี่ยแหละ